ศาสนา อะไรก็แล้วแต่ศาสนา แต่มนุษย์น่ะถ้าเรานับถือศาสนาอะไร ไม่ใช่จงจ้องว่าศาสนาอะไรของตัวเอง ทุกคนก็มีศาสนาทุกศาสนา แต่มันเป็นที่มนุษย์มากกว่า มนุษย์การกระทำจะดีหรือชั่ว นี่คือไม่เกี่ยวกับว่าศาสนา เขาว่าศาสนาเนี้ยเขาก็ทำให้เห็น เขาว่าอยู่ในโลกใบนี้ เขาว่า เราต้องทำด้วยกันที่เราเกิดมาในมนุษย์ มนุษย์เนี้ยมันไม่ใช่เกิดง่ายๆ มันยากกว่าจะได้มาเป็นร่างรูปร่างอย่างนี้ นี่คือ นี่ศาสนาเนี้ยมันเป็นศาสนาที่ดี แต่มันไม่เกี่ยว ว่าที่ว่ามนุษย์มันทำอะไร มนุษย์ต้องทำด้วยการปฏิบัติด้วยตัวเอง นี่คือที่ฉันขอร้อง นี่คือศาสนาทุกศาสนาเรานับถือศาสนาทุกศาสนา ไม่จำจง เราต้องทำดีสิ่งที่ดีที่เราเกิดมามนุษย์นี้ไม่ใช่หาง่ายๆนะ เราเป็นมนุษย์ที่ดีที่สุดแล้ว ถ้าเราทำปฏิบัติดี ศาสนาก็มีคุ้มครองได้หมดทุกศาสนา มันไม่เกี่ยวว่าจุดจง ฉันเชื่อ เขาว่าโลกนี้มันเป็นที่โลกให้เราอาศัยเพื่อถาลอง แค่ว่ารู้ว่าอยู่เพื่อทำอะไร มนุษย์ของเรามันก็คงอยู่ในโลกนี้ แล้วเราเห็นจับจัดแล้วเห็นไหม มันได้ดีมาดีมั่งแต่ไม่ดีมั่ง เห็นไหมมันเรื่องดีกับไม่เรื่องไม่ดี อันนี้คือเราเห็นกับตาแล้ว เราอาศัยอยู่ในโลกใบนี้ เราต้องยอมรับความจริงในโลกนี้แล้ว